สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับดอกลำโพงขนาด 18 นิ้วนะครับ มื้อนี้ก็มาทางค่ายคาเนะนะครับ สำหรับลำโพงขนาด 18 นิ้วของค่ายคาเนะนะครับสิมีรุ่นใดแน่นะครับแล้วรายละเอียดสิเป็นจังใดนั้น ก็ติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับผม เอาก็มาเริ่มกันที่ดอกลำโพงตัวแรกนะครับ เป็นดอกลำโพงในรุ่น 18WR 999สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้ก็เป็นดอกลำโพงโครงปั๊มนะครับ สำหรับกำลังวัตต์ของเพิ่นก็อยู่ที่ 1,000 วัตต์ ตอบสนองความถี่นะครับก็ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 2 กิโลเฮิรตซ์พุ่นละพี่น้อง สำหรับความไวของดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 98 เดซิเบล ส่วนในเรื่องของไวคอยก็มีขนาดอยู่ 4 นิ้วนะครับ สำหรับราคาของดอกลำโพงในรุ่น 18WR 999 ก็มีราคาอยู่ที่ดอกละ 1,950 บาท ดอกละ 1,950 บาทนะครับ ดอกลำโพงตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่นมรกต 18 นิ้วนะครับ สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้ก็เป็นดอกลำโพงโครงปั๊มเด้อพี่น้อง สำหรับกำลังวัตต์ของดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ ถือว่าเป็นดอกลำโพงโครงปั๊มที่ มีกำลังวัตต์ที่สูงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 32 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ สำหรับความไวของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 96 เดซิเบล ส่วนในเรื่องของไวคอยนะครับก็มีขนาดอยู่ 4 นิ้วนะครับ สำหรับดอกลำโพงในรุ่นมรกต 18 นิ้วนะครับก็มีราคาอยู่ที่ดอกละ 2,200 บาท ดอกละ 2,200 บาทนะครับ ดอกลำโพงตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่น KA 22 พัดนะครับ สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้ก็เป็นดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับ ให้นำเสียงเบสหนักแน่นลงลึก แล้วก็บ่กินวัตต์นะครับ สำหรับกำลังวัตต์ของเพิ่นนะครับก็อยู่ที่ 1,300 วัตต์ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 2.5 กิโลเฮิรตซ์พุ่นละพี่น้อง ความไวของดอกลำโพงนะครับก็อยู่ที่ 97 เดซิเบล สำหรับในเรื่องของไวคอยนะครับของดอกลำโพงรุ่นนี้ก็มีขนาดอยู่4นิ้ว ดอกลำโพงในรุ่น KA 22 พัดของค่ายคาเนะนะครับก็มีราคาอยู่ที่ดอกละ 2,300 บาท ดอกละ 2,300 บาทนะครับ ดอกลำโพงตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่นตะนาวสี สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับก็เป็นดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับ ให้น้ำเสียงแน่นเบสนุ่ม เหมาะกับตู้หน้าเปิดนะครับ สำหรับกำลังวัตต์ของเพิ่นนะครับก็อยู่ที่ 1,000 วัตต์ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 กิโลเฮิรตซ์ ความไวของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 98 เดซิเบล มีวอยคอยขนาด 4 นิ้วนะครับ สำหรับราคาของรุ่นตะนาวสีนะครับก็อยู่ที่ดอกละ 2,690 บาท ดอกละ 2,690 บาทนะครับ สำหรับราคานี้ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ สำหรับดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียม ดอกลำโพงตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่นอินทนนท์นะครับ สำหรับดอกลำโพงในรุ่นนี้ก็ถือว่า เป็นดอกลำโพงที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีนะครับของค่ายคาเนะอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับดอกลำโพงก็เป็นโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับขนาด 18 นิ้ว สำหรับกำลังวัตต์ของเพิ่นนะครับก็อยู่ที่ 1,200 วัตต์ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 กิโลเฮิรตซ์เพื่อละพี่น้อง ความไวของดอกลำโพงนะครับก็อยู่ที่ 95 เดซิเบล ส่วนในเรื่องของวอยคอยนะครับก็มีขนาดอยู่ 4 นิ้ว สำหรับดอกลำโพงคาเนะในรุ่นอินทนนท์นะครับก็มีราคาอยู่ที่ดอกละ 2,850 บาท ดอกละ 2,850 บาทนะครับ ถือว่าราคาบ่แพงนะครับสำหรับดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียมขนาด 18 นิ้ว ตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่น 18 ที่ BW100 นะครับ สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้ก็เป็นดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับ เป็นดอกซับบูเฟอร์สัญชาติอิตาลี ให้น้ำเสียงเบสนุ่มลึกและก็แข็งโหดนะครับ ตอบสนองทุกอารมณ์เพลงเหมาะกับตู้หน้าเปิดนะครับ สำหรับกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ 3,000 วัตต์ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 34 เฮิรตซ์ไปจนถึง 2.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความไวของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 98 เดซิเบล ดอกลำโพงรุ่นนี้ก็มี spider 2 ชั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของไวคอยก็มีขนาด 4 นิ้ว สำหรับราคาของดอกลำโพงนะครับก็มีราคาอยู่ที่ดอกละ 3,600 บาท ดอกละ 3,600 บาทนะครับก็ถือว่าราคาก็แพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่นชนะเลิศ2 18 นิ้ว สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับก็เป็นดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียม ให้นำเสียงเบสหนักนะครับเสียงมีคุณภาพ ราคาน่าคบหาอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับกำลังวัตต์ของเพิ่นก็อยู่ที่ 1,000 วัตต์ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ไปจนถึง 1.6 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ความไวของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 98 เดซิเบล ส่วนในเรื่องของไวคอยนะครับก็มีขนาด 4 นิ้ว ดอกลำโพงรุ่นชนะเลิศ2 18 นิ้วนะครับราคาก็อยู่ที่ดอกละ 3,800 บาท ดอกละ 3,800 บาท ดอกลำโพงตัวต่อมานะครับก็เป็นดอกลำโพงในรุ่นเอเวอเรสต์นะครับ ถือว่าเป็นดอกลำโพงขาโหดนะครับ เป็นดอกลำโพงโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับขนาด 18 นิ้ว กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ 1,800 วัตต์ ตอบสนองความถี่ก็ตั้งแต่ 36.5 เฮิรตซ์นะครับไปจนถึง 450 เฮิรตซ์ ความไวของดอกลำโพงก็อยู่ที่ 96 เดซิเบลนะครับ ส่วนในเรื่องของไวคอยนะครับดอกลำโพงรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีไวคอยใหญ่เสียเหลือเกินนะครับ ขนาดไวคอยก็อยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ สไปเดอร์ของเพิ่นก็4สั้นนะครับ ถือว่าเป็นดอกลำโพงที่ คุณสมบัติโหดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคานะครับก็อยู่ที่ ดอกละ 7,900 บาทนะครับดอกละ 7,900 บาท บอกว่าสเปคดอกลำโพงจะโหดแล้วนะครับราคาก็ถือว่าโหดคือกันนะครับ แต่ก็บ่มีปัญหานะครับสำหรับพี่น้องเฮา ที่มักในเรื่องของเสียงโหดๆนะครับ ครับสำหรับเรื่องเล่าของดอกลำโพงขนาด 18 นิ้ว ในค่ายคาเนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะมีบางรุ่นที่บ่ได้นำมาเฮ็ดในคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็บางรุ่นนะครับอาจจะข้อมูลยังบ่ทันได้ละเอียดพอนะครับจังไดก็กราบประทานอภัยพี่น้องก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่จะอยากให้ทั้งช่องบ่าวอีสาน แชนแนล เฮ็ดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแนวใดนะครับจะได้ก็แนะนำกันเข้ามานะครับทางคอมเมนต์เด้อนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายให้พี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนลอยู่ดีสำบายสู้ผู้สู้คน สวัสดีครับ